สวัสดีครับพบกับโลโก้ Official ครับผม แม่ปวงกำลังเฮ็ดหยังน้อหน้าคือตึงเครียด
เอาถุงมาตั้งนี้เนี่ย
แกรหัสบ่
อย่ามันดีดใส่ตาแก
แกรหัส
หัก
ตอนนี้เราก็นี่นะครับหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์นะครับผมนำทีมโดยแม่เดินพิมพ์โดยพรเพิ่นเลี้ยงข้าวเที่ยงครับเมื่อนี้มากิน
ไอ้กินเนี่ย เอาตำมะฮุงไปลูกเอาตำมะฮุงมันไปทั้งนั้น
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องมีตำบักหุ่งมีตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งไก่ปิ้งไก่โลโก้กินแต่มื้อเช้าอีกเด้กินได้น้อยๆหนึ่ง
จากปากช่องมา
อิหยังนี่แม่
มาแม่ไปนั่งว่าแว่ๆอยู่หันมาแม่
ฮะ
ว่ากินที่เขาน่ะน่ะ
พ่อให้พ่อ
ไปแม่เธอเด้ เขาก็อยาก
นี่นะครับ เราก็
เมียขาดป้าเขาก็เลยขาดน้ำ
แม่แม่คือเอาเข่าทิ่มในนี่
หยัง
เข่าที่อยู่ในนี่
ลงหันก่อน
เสียดาย นี่ครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
จงไม่เห็นน่าลาจะบ้ายเขาย่าง <laughs> ใบสุ่มย่างที่
นำกัน
สกีเป็นเด็กหน่อยแม่นอันมัตนาแม่ปั้นเขาได้เอากับปีข้างย่างเนาะเขาบ้านกินเขาใบกับปี
จากต้อง
มัตนาไหม
ก็กินจากมันเด้อหามันแน่
ผู้ใดอ่ะอืม
นี่ครับผมบรรยากาศกินข้าวซ้อมต่อครับแม่ปัวเป็นจะเคยกินข้าวแซ่บเนาะ
มุมแดงและมุมดำ
แต่โนะแต่เมื่อวานคืออย่างแม่
ตั้งแต่กูมานั่งนี่ตั้งแต่กูมานั่ง
ฮะแม่
เอา
แต่เมื่อวานคืออย่าง
แตงโมหวานคือหยังไปนะคือหยังกับบักแกงม่วงก็คือบักแกงม่วงตัวเนาะ
ถามขึ้นเนี่ย
หวานขึ้นหน้ากันเนี่ยก็บ่ตอบเขาไป
มันอยากให้บาหวานคือคนซื้อ
โอ้ก็ตอบให้เขาแน่เปียงล่ะเจ้าของ
แต่เฮา บ่แต่เฮาบ่เบามันสิหวานบางเด็กกว่าหน้าคนซื้อ
โอ้ยกาเบ้าให้เขาเนี่
โอ้ยก็ว่าให้เขาแน่กินน้องเขานั่นแหม
ย
แล้วเบิ่งเขียวว่ามันน้ำยองอย่านางเนาะ
ตายแล้ว
เจตนาลมณ์เขา
พี่น้องเมืองอเด้อครับ
เกี่ยวซื่อๆ
รู้ว่าให้หลุดตั้งแต่แม่
เกี่ยวซื่อๆกับว่าได้เกี่ยวขึ้นน้ำย่อง
บักจอยจอยมึงว่าบักแตงโมหวานก็หยังเอาละมันว่าน่ะหวานบักแตงโมหวานก็หยัง
เออ
ผู้ใดซื้อ
ถามหากันอย่างคนสื่อน่ะน่ะ
เอามันหวานดีแซ่บดี
นั่นเห็นป่ะเจ้าต้องเอาหวานขึ้นหนาพระเอกโลโก้นี่บ้างสิ
โอ้พระเอกโลโก้ซื้อ
เออแม่
แซ่บอยู่แต่กัน
พาให้กินพร้อม
กันไม่ยีปวงซื้อมาแซ่บ
เดี๋ยวน้อยนี่เราพาทุกกิน ถ้าบอกว่ามีอย่างเด่นล้วนๆ
บอหน่วยนั่นบ่หวานอยู่ อยู่พูดบ่หวาน พี่บอลอยู่นั้นหวานไหม
หืม
แตงโมหวานไหม
แตงโมไม่หวานแต่พี่หวาน
โอ้ตายแล้ว <laughs> ชีวิต
ต้องถามว่ารสรสชาติเหมือนแตงโมไหม
ไม่อยู่นั่นมันไม่หวาน
ข้างๆเธอก็หวานนะเมื่อกี้น่ะ
ใคร
ยายพวง เบาหวาน
ไม่อันนี้มันไม่หวาน อันนั้นหวานกว่า
เบาหวานความดันไม่มี
เออ
เพราะว่าไม่ได้ไปตรวจ
อันนี้ไม่รู้ อันพูดนะหวาน
ดีแล้วที่มันไม่หวาน เดี๋ยวมันจะกินลาย
ที่ตรวจไม่ตรวจได้แล้วพี่แต่ว่าไม่กล้าตรวจ
นี่นะครับ บรรยากาศกินข้าว นี่คุณแม่น้ำพุนะครับป๊าดพวงงามอีหลีครับ
อันนี้น้ำพุสารวันนำสั่งสารบาก
เจอกินพ่อเนาะกินพ่อปะ
ย่านเป็นอีหลีแหละสูย่านเป็นอีหลี
อันนี้ดาวเรืองนะครับจำได้ผู้เดียวคือดาวเรื่องในเรื่อง <laughs> ออาชาดาวเรื่องแบบว่าโหดร้ายมาก
พี่หยินมันเอาถ้วยไปล้างให้หน่อย อะไร ไปล้างถ้วย
อะไร
เขาไม่ได้เล่นแบบโหดร้ายเหรอ
ธรรมดาปกติ
บท
ก็ปกติ
นะเบิ่งดาวเรื่องด้วยพี่น้องที่ตาดาวเรื่องว่าไม่หอฉากตีกันกระโดดลงเวที
ยมจ้ายม
<laughs> นี่พ่อพญานะครับลำคู่กับ
สุริโย
พ่อสุริโยลำคู่กับแม่น้ำพุครับ
จ้า
ปีนี้
พอกันค่ะ
พอกันในฤดูกาลใหม่ครับ ปีที่สองลำเรื่องบุญบ่ส่งเขาแจก
อย่าเพิ่งเอาฤดูกาลนี้ เอาวันที่สิบสี่นี้ก่อน
เอาวันที่สิบสี่ก่อนใช่ไหมครับ
เอาสิบสี่นี้ก่อน เอาให้หนาแน่นไปเลย
สิบสี่นะครับพี่น้อง
กำลังใจไง
อีหยังนั่น
แต่ว่าสิบสี่คือเราชมฟรีใช่ไหมครับ
ชมฟรี
ไม่มีไลฟ์สด ชมฟรีทั้งหน้างานแล้วก็ในไลฟ์สดนะครับ มาพี่น้องล่ำเรื่องอันเรื่องอันอีหยังเหรอครับบอแมนพอล่ำเรื่องนี้เลยบ่
ใช่
สิบสี่เนี่ย
แต่มันมีวันทอง The Musical
อ๋อ เป็นโชว์ โอเค
ชื่อ ชื่อโยมีที่มานะครับ โยนี่คือชื่อย่อ
ครับ
ชื่อเต็มชื่อโยนี
อ๋อ แต่งคนที่ดีได้คู่บ่อนนะครับพี่น้อง
โยโยสาวสันดอก
อืม
โยนีแปลว่า
เป็นผู้หญิง แปลแปลว่ากะลี
ไม่ใช่
โยนีแปลว่าผู้หญิงสวย
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ อัดวิดีโอ
คลิปครับ
ฮะ
คลิปลง YouTube ครับ
เดี๋ยวน้องจะไปลงตืดเอง ตืด
เดี๋ยวแม่เข้าไปดูในโลโก้ Official นะครับผม
โลโก้ Official คนติดตามกี่แสนแล้ว
โอ้ยยังไม่ถึงแม่สองสองหมื่น
โลโก้
โอ้ยถ้าเป็นแสนขนาดนั้น
โลโก้มีบ้านฮักนะ พลังรักโลโก้ อันนี้ก็มีเหมือนกัน พลังสั่งบารเมศ
<laughs>
บอกนั่นประมาณแล้ว
แม่น้ำพุครับ
อ๋อ จอยมันอันนี้ไม่มีคนดูแม่
เขาก็ต้องกิน
หืมเป็นยัง
ถ้าเขาไม่อยากเป็นโรคเบาหวาน
ครับผม
ถ้าเขาไปตรวจมาแล้วปุ๊บ
อืม
เขาบ่ต้องไปเอายามากินเลยเขาถือว่าเป็นเอ่อคนป่วยเบาหวานนี่คือเขาบ่กินยาเบาหวานเนี่ย
อืม โอ้ก็ก็คือว่าเป็นคนป่วยเลยมาครับ
เออเขาบ่กินเขาบ่กินยาเบาหวานคือเขาบ่เป็นคนป่วยเบาหวาน
เอาคัน คันเบาหวานขึ้นเฮ็ดจังไดบัดนี้ครับผม
เออ
คันเบาหวานขึ้น
เขาก็กินอันอื่นแล้วเขาก็กินเออเขาอย่าไปกินยาเบาหวาน
บ่ โอ้
ถ้ากินยาเบาหวานเมื่อใดจากอ่าโรงพยาบาล
อืม
เออ เขาที่ขึ้นทะเบียนเลยเขาว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานเลย
บ่มีเงินเดือน
เมื่อเพื่อนกัน
<laughs>
ฉะนั้นเขาบ่บ่ต้องไปกิน
ว่าอยากให้เจ้าเป็นเด้
บ่ต้องเป็น
บ่
ว่าอยากให้เจ้าเป็น
ผมเป็นคนดันแล้ว
อยากจะเฮ็ดคือเพิ่นเจ้าสิได้ตายเร็ว
เจ้าก็อยากเป็นพ่อแต่พ่อก็อยากเป็นพ่อพ่อเป็นพ่อเป็นพ่อต้องเป็นจังไหน
เนาะ
เนาะบ่กินยาคน
ๆหมอนี่เพิ่นสิบอกเลยเด้กินยาไว้เถอะชีวิตจะได้อยู่ย
มันเป็นน้ำหนังหมองเขาก็ดี
ใช่ใช่ใช่
าว
แปลว่าทั้งนี้บ่หมานได้แตงโมหวาน
บอกอีมิมมาเบิ่งดู
สาวอนามัยขอฝากขอคิด โอ้ยติดเด้อเฟซกล่องนี่เด้อรูททางบ่แล้ววอนแม่แม่ๆพลังรักโลโก้นะคะ ซื้อฟิล์มเลนส์กล้องให้ลูกชายใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้ลายหมดแล้วนะคะ
อันนี้ขอสาว
กรอบหมดแล้วโลโก้ตอนนี้ก็กรอบ
สาวอย่างก่อน
สาวหมออนามัยสาวหมออนามัยขอฝากขอคิดค่ะ
ว่า
ว่างันไปเพิ่นทำหายาเบาหวานว่าบ่เดามานำล่าสุดสิปัญญากันกินนะคะ
เออ
หมออนามัยนาอยู่นี่
ลูกอสมขอฝากขอชีดค่ะ
อ่า
เออ
ลูกอสมขอฝากขอชีด
เออเอาว่า
ผู้เฒ่าแทนที่ที่ปั่นเงินปั่นทองปั่นยากันกิน
ๆมุมบ่เนาะ
มุมอย่าได้นั่งอีกหน่อยพอได้ดิก่อยอดจอดแล้วแต่เราคอยไปนั่งเฝ้าแล้วปุ่นแต่กระดาษบักม่วงพอได้ซื้อก่อน
อันนี้ก็พระเอกนะครับ อิ่มหรอบอกพระเอก
บักม่วงพอได้ซื้อก่อน
โมแซ่บแซ่บ
อ่ะซีเบิ่งดูนั่นเห็นบอผู้เอกว่าโมแซบ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมมึงซะก่อน ให้ซิมก่อน
เอา
เสียบกว่า แบบนี้
โลโก้ถามแม่หมูแซ่บบ่
แม่บอกโมแซบป่ะครับ
มันเจืด สู่บักงอบ่ได้
นั่นเห็นบอ ผู้ใดซื้อบักงอ
ย่อม
ผู้ใดซื้อบักงอครับ
บอเจะบอกกันละหูเจะบอกกันละหูเจะบอกกันละหู
โอ้บ่เป็นผู้ซื้องอ
จะบ่หูจะบ่หู
แม่ ฮะ
ผู้นี้ซื้อเงาะ
แม่แม่แม่
พูดผู้สื่อ
ผู้นี้ซื้อเงาะแต่ว่าผู้นี้เราชอบกินเงาะก็เลยซื้อ
แม่
ติดตาม EP ต่อไปนะคะ ติดตาม EP ต่อไปเราจะไม่เฉลย
แม่แล้ว ผู้บ่าวเพิ่นซื้อเงาะเนาะ
จะว่ามักกินว่ามักกินแล้วกินหอดไม่งอ
เลือดหลาย สมพอแล้วแม่ซื้อเงาะมา
เพิ่นว่ามา
<laughs> เหมือนครับพี่น้อง
เอาไม่เบิดไปแล้วสองกีบแต่ว่าพ่อเรารู้ว่าผู้ใดซื้อ
เอาฝาก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
เอาไป
ครับผม
ตอนแรกแสบอยู่เพราะจะได้ยินว่าโลกโกนผู้สื่อจาง
จะได้สร้าง สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่
เดี๋ยวมาไปเบิ่งหมอของเขาอยู่
แม่เบิร์ดแม่น้อยเบิร์ด
ไปข้าวในเขาคนบ่เขาคนแก่อยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณพี่น้องครับ
คุณแกอยู่คุณพ่อแม่ คุณพ่อคุณ